มาแล้วนี่เข้มมุกจ้าทักทายจากจากไหนเอ่ยอ๋อ ใครที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับไปงานม่วนจอยด้วยการเดือนมกราคม
ม่วนจอยด้วยนะ
อ่าพี่เข้มพี่มุกอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยครับ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปเที่ยวขับรถก็ระวังระวังกันเด้อ
ครับ
เออ อ่ะพี่เข้มแล้วจ้า
อวยพรเลยค่ะ
อวยพรเลยเออ
พี่พี่เข้มอวยพรเลยครับอ่าอยู่นี้
ขอให้มีมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เจอในปีนี้ที่ไม่ไม่เจอนะครับ หิ้วเหรอหิ้วต่อ
เออพี่ชอบกล้องมันพัง
อันนี้ลูก อันนี้
เฮ้ยแต่สีนี้สวยดีว่ะสีอะไรอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
เหรอตรงนั้นหนามันดูเงินวะ
นี่นี่ชู
มีขาวมีน้ำเงินไอ้นี่มันสีเงินชัดเลย
มันผสมผสมกันเดี๋ยวขอบขอบมันคนละสีแล้วไอ้แน่สีขาว
โอเคบอกบ้านพี่หนึ่ง
ขอบขอบมัน
อันนี้ลูก
เดี๋ยวรอ
เออวิ่งมา
ไม่รู้มันมีวิธีเขย่าขยงฟองมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ซูชิ
รสชาติรสชาติด้วย
ได้กินมาประมาณพันกว่าขวดแล้วยังไม่รู้เลยว่าแยก
ปากไม่แดงจัง
มันคือฟิลเตอร์
กินองุ่นหรืออะไรมาก็บอก
แต่ว่าเขาบอกมาแล้วมันมี
เอาอะไรเอา
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
เอาอะไรก็เอาตรงนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแถวนี้ ของของ ของไม่ได้
เอายังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ทุกคนอย่าแกล้งอย่าลูกอย่าเล่นขอร้องตุ๊กตาอย่าเล่นเดี๋ยวมันเกิดตกเดี๋ยวมันตกพวกนี้มันมีของตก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 
เอามีของเหรอ
มันมีของมันมีของพวกนี้ว่าทำของมาหมดแล้ว
อันนี้เป็นกุมารทอง
เป็นกุมาร
อ้าวทำของเลยเหรอ
โอ้ยตู้นี้ก็อย่ายุ่งตู้นี้คือ super rare เลยอย่าอย่าของในนี้